สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาเชื่อมกล้วยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยงอมแล้วนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมจะกินกล้วยเชื่อมที่งอมแล้วนะคะ จะไม่กินกล้วยห่าม ที่ไปแช่น้ำปูนใส แล้วก็จะแข็งเป็นชิ้นๆนะคะ แต่จะกินกล้วยเชื่อมที่นิ่มแล้วนะคะ อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์ ปักช่อง 50 นะคะ ไม่ใช่พันธุ์มะลิอ่องนะคะ ก็คือ มีอยู่กอหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็ ลูกเขาก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปอก เชื่อมกันนะคะ แล้วก็จะฝานแบบนี้นะคะ ผ่าซีก แล้วก็หั่นเป็นท่อนอย่างนี้นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมอาจจะทำกินไม่เหมือนคนอื่นนะคะ หรือว่าที่เขาทำขายทั่วๆไปนะคะ อันนี้ทำกินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะ ก็คือ กล้วยเชื่อมจะใช้กล้วย ที่งอมสุก เต็มที่นะคะ คือจะไม่ใช้กล้วยห่ามอย่างที่ทำขายนะคะ เพราะว่ากล้วยงอมแล้วเขาจะหวานด้วย ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปด้วยก็จะเหนียวหนึบ แล้วก็หวานชื่นใจไปถึงเนื้อในนะคะ ถ้าอย่างเราทำขาย จะหวานเพียงแค่ข้างนอกนะคะ แต่ข้างในเนื้อเขาจะไม่ค่อยหวานนะคะ นี่ค่ะ นี่แค่5 ลูกเองนะคะ ได้เต็มถ้วย เต็มจานเลยนะคะ ลูกเขาใหญ่มากๆเลย แต่ต่อช่วงนี้ก็มีเพี้ยแป้งลงระบาดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าอีกสักลูกหนึ่ง ก็พอ จานหนึ่ง นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำในหม้อลงไปนิดนึงนะคะ เมื่อน้ำเดือดเราจะใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ กล้วยของบ้านไร่วังพยอมจะไม่ แช่น้ำปูนใสนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ เราก็จะโรยๆแบบนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมจะกวนจะ เชื่อมกล้วย แบบนี้จะไม่ถึงกับแดงแป๊ดนะคะ ถ้าแดงแดงนี้จะต้องเคี่ยวนานๆนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมจะเคี่ยวแค่ น้ำตาลละลายแล้วก็กล้วยสุกนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเขาก็จะละลาย ไปกับน้ำชุ่มฉ่ำขึ้นมาเองนะคะ น้ำจะใส่เพียงนิดเดียวนะคะ เพราะว่ากล้วยนิดเดียว กล้วยของบ้านไร่วังพยอมจะ เชื่อมไม่แดงนะคะ จะออกเป็นสีขาวๆ เพราะว่าไม่ได้เคี่ยวนานนะคะ เพราะว่ากินทำนิดทำน้อยกินนิดเดียวเดี๋ยวก็หมดนะคะ ที่ขาดซะไม่ได้เลยนะคะ ทุกครั้งก็คือใส่เกลือเม็ดลงไปด้วยนะคะ ที่เรียกว่าเกลือทะเลนะคะ ใส่ไปเพื่อตัด ให้รสของเขา ถ้าเป็นของเชื่อมก็จะให้แหลมขึ้นนะคะ ด้วยการใช้เกลือตัดนะคะ อันนี้กล้วยของเราก็ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อใสๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่ากล้วยนี้เป็นกล้วยที่งอมแล้วนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะชอบกินกล้วยที่งอมๆแล้วเอามาเชื่อมมากๆนะคะ น้ำตาลเขาจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยจะหวานมากๆเลย ก็เดี๋ยวเคี่ยวให้น้ำงวดอีกพักนึงนะคะ ก็จะใช้ได้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมของบ้านไร่วังพยอมนะคะ กล้วยเชื่อมที่ไม่ แช่น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่กล้วยหามเป็นกล้วย งอมนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะขาวแล้วก็ใสแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ หวานฉ่ำเลย วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ